ดูกระดานชัดนะคะ
ชัดค่ะ
นี่คือ เขาเรียกว่าการวางไพ่แบบโหราศาสตร์นะคะส่วน จะวางตรงกลางเนี่ยแล้วแต่เรานะคะไอ้ที่ตำแหน่งที่13เนี่ยก็จะเป็นเลขโชคลาภอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นเทคนิคของหมอดูที่จะเอามาประยุกต์นะคะในการทายเขาได้ซึ่งการทายแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้ว อาจารย์มองว่าก็เมื่อกี้มาแล้วก็น่าจะครบ10แล้วมั้ง อาจารย์มองว่าทายแบบนี้ สู้ทาย Celtic Cross ไม่ได้ Celtic Cross มันสามารถหมุนดวงหรือทำอะไรอ่ะได้เยอะกว่า อันนี้คล้ายๆกับมันเป็นดวง fix นะคะไอโหราศาสตร์เนี่ย การวางไพ่นะคะทุกคนได้ไปท่องมาแล้วเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดอีกครั้งก็ได้การวางไพ่นะคะมันจะวางเป็น12ตำแหน่งตามโหราศาสตร์แบบวงกลมทรงวงกลมแบบนี้ก็ได้หรือ อีกอันนึงเดี๋ยวอาจารย์จะลบอันนี้ออกแล้วจะวางแบบแนวนอนให้ดูนะคะอันนี้ก็คือวางแบบทรงกลมตามตำแหน่งโหราศาสตร์ที่มีการเดินของดวงดาวตั้งแต่ตำแหน่งลัคนาอันนี้ลัคนาหรือตนุลักษณ์นะคะอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นดาวตนุลักษณ์อยู่ตรงนี้หรือตำแหน่งลัคนานั่นแหละค่ะนะคะเดี๋ยวอาจารย์เขียนคำว่าลัคนาก่อน ลัคนาก็หมายถึงจุดที่เราเกิดนะคะจุดที่เราเกิดถ้าเป็นโหราศาสตร์นะคะเขาก็จะคำนวณจากที่ดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีอะไรเดินกี่องศากี่ลิบดานั่นก็คือทางโหราศาสตร์แต่ทางไพ่นี่เราแค่เอาภพของเขามาทายแค่นั้นเพราะฉะนั้นให้รู้แค่ว่าตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นตำแหน่งเจ้าชะตาคนที่มาดูดวงกับเรานะคะว่าเขานิสัยใจคอเป็นยังไงมันเป็นบุคลิกภาพของเขานะคะตำแหน่งนี้ ตัวตนเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงนี่ก็คือตำแหน่งลัคนาหรือตนุลักษณ์ของเขานะคะ ส่วนตำแหน่งที่สองเนี่ยก็คือภพกระดุมพระกระดุมพระมันหมายถึงอะไรก็หมายถึงเงินการเงินนะคะการหารายได้ นะคะ การเงินการหารายได้ แล้วก็ ผลประโยชน์สถานะทางสังคม ก็พูดในตำแหน่งที่สองเนี่ยได้นะคะพอตำแหน่งที่สามก็คือไพ่ใบที่สามที่เราวางเนี่ยมันคือตำแหน่งสหชะ สหชะหมายถึงอะไรสหชะหมายถึง การเดินทางการสื่อสารทางสังคม การคอนแทคต่างๆหรือเพื่อนญาติพี่น้องก็ได้นะคะในความหมายนี้ และตำแหน่งที่สี่เนี่ยคือตำแหน่งภพพันธุ พันธุหมายถึงบ้านนะคะที่อยู่อาศัย ที่ทำงานก็ยังได้ด้วยนะคะ บ้านที่อยู่อาศัยที่ทำงานครอบครัวพ่อแม่ ครอบครัวพ่อแม่ของเจ้าชะตา คือจุดกำเนิดก็ได้คือคนเราก็ต้องตอนแรกก็ต้องอยู่ในครอบครัวใช่ไหมอันนี้คือจุดกำเนิดครอบครัวนั่นแหละค่ะ นะคะหรือแปลว่ารถได้ รถเพราะว่ามันหมายถึงการเดินทางได้ด้วยนะคะพันธุหมายถึงการเดินทางคล้ายๆสหชาติได้ด้วยหมายถึง รถได้หรือเครื่องบินก็ได้อย่างเงี้ยนะคะความหมายคำว่าพันธุหรือหมายถึงที่ดินมรดกก็ได้ด้วยนะคะ ต่อไปตำแหน่งที่5เนี่ยตำแหน่งพบคำว่าบุตตะ บุตตะหมายถึงลูก ลูกน้องบริวารนะคะลูกหลานน่ะลูกน้องบริวารหรือหมายถึงความคิดสติปัญญา ความคิดเชิงสร้างสรรค์หรือหมายถึงการลงทุนนะคะบุตตะการลงทุนใหม่ๆการริเริ่มสิ่งใหม่ๆและบุตตะยังหมายถึงภพแห่งการเสี่ยงโชคการพนัน พวกหุ้นหวยลอตเตอรี่เนี่ยก็อยู่ภพบุตตะได้ด้วย เล่นหุ้นเนี่ยต้องดูเลยตำแหน่งบุตตะเขาสวยหรือเปล่าถ้าตำแหน่งนี้สวยเขาก็เล่นหุ้นได้ถ้าในพื้นดวงตรงนี้สวยและอีกตำแหน่งหนึ่งที่จะมองในเรื่องของการเสี่ยงโชคคือภพลาภะกับบุตตะเนี่ย มันเป็นภพแห่งการเสี่ยงโชคโชคลาภแต่ภพกระดุมพระเนี่ยมันเป็นภพแห่งการเงินจากงานเงินจากการทำมาหากินนะคะ แต่ถ้าบุตตะลาภะส่วนมากมันได้ทั้งหมดทั้งเงินจากงานหรือเงินจากการ เสี่ยงโชคโชคลาภเนี่ยภพนี้จะต้องสวยนะคะ คือมีไพ่ที่ดีนั่นเองนะคะโดยเฉพาะไพ่เหรียญขึ้นเนี่ยหนึ่งเหรียญเนี่ยสุดยอดในเรื่องของการเสี่ยงโชคถ้าขึ้นบุตตะเนี่ยก็ ในพื้นดวงนะ ถ้าในพื้นดวงมันจะมีการทายพื้นดวงกับทายจรจรก็คือเหตุการณ์ปัจจุบันอนาคตทายพื้นดวงก็คือทายนิสัยทาย เขาเรียกว่า บุญวาสนาของแต่ละท่าน และยังหมายถึงความรักใหม่ๆด้วยคนที่โสดเนี่ยต้องมาดูบุตตะถ้าพบบุตตะ ถ้าใครโสดนะคะถ้าพบบุตตะเขาขึ้นสวยอ่ะแสดงว่าเขาจะต้องมีคนเข้ามาในขณะนั้น หรือกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้แต่ถ้าภพนี้มันจะหมายถึง คนรักที่มีคนรักอยู่แล้วคือภพปัตตนิ นะคะมันจะต่างกันนะบุตตะกับปัตตนินะคะแต่เราสามารถเชื่อมโยงกันมาได้ด้วยนะคะส่วนภพอริเนี่ยมันคืออะไรคือปัญหาอุปสรรค คือสุขภาพก็ได้แต่ส่วนมากเขาจะมาทายสุขภาพที่ภพมรณะมากกว่าเพราะฉะนั้นอริมันส่วนมากถ้าเป็นอาจารย์นะอาจารย์จะใช้ทายในแง่ของการแข่งขันอย่างการไปสอบเนี่ยถ้าภพอริสวยๆอ่ะ ก็สามารถสอบได้นะคะแล้วภพสุภาพก็ต้องสวยด้วยมันต้องมองหลายภพประกบกันคำว่าอริคือปัญหาอุปสรรคการลงทุนก็ได้นะคะอรินี่ยังหมายถึงการลงทุนการแก้ปัญหาที่มีอยู่จะแก้ได้หรือไม่ได้ก็ดูที่ภพอริด้วยนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นเราสามารถที่ฟันฝ่ามันได้ไหมถ้าภพนี้สวยแสดงว่าปัญหาที่มีอยู่หนึ่งแหละเราสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะส่วนภพปัตตนิอ่ะมันหมายถึงหนึ่งความรักคนที่มีคนรักอยู่แล้วคู่ครองสามีภรรยาหรือบางคนก็ไม่ได้แต่งงานกันเนาะยุคสมัยทุกวันนี้มันก็แค่เป็นคนรักอยู่ด้วยกันถือว่าเป็นคนรักแล้วก็ให้ดูที่ภพปัตตนิแต่มันก็ไม่ได้หมายถึงความรักอย่างเดียวภพนี้มันหมายถึงอะไรได้อีก หมายถึงหุ้นส่วน หมายถึงลูกค้าเราคู่ค้าคู่สัญญาของหมายถึงของลูกค้านะคะคู่ค้ายกเว้นเราตั้งดวงตัวเองก็หมายถึงตัวเราคู่เราสามีเราภรรยาเรา หุ้นส่วนเรา ลูกค้าเราการ contact คล้ายๆกับสหชาติได้ด้วยการ contact การติดต่อคำว่าปัตตานิการเซ็นสัญญาก็ได้ด้วยเห็นไหมคะว่าความหมายมันจะกระจายออกไปเยอะค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนภพมรณะเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าการจบสิ้นแปลว่าสุขภาพอยู่ในตำแหน่งสุขภาพแปลว่าปัญหาต่างๆมันคลี่คลายหรือมันสิ้นสุดมันจบลงไปนะคะและก็หมายถึงการเดินทางไกลส่วนมากมรณะต้องเดินทางไกลส่วนมากก็ต่างประเทศไปเลยไม่ใช่เดินทางไกลแค่อย่างกรุงเทพจากกรุงเทพไปไหนอ่ะไปแค่นนทบุรีเนี่ยมัน ส่วนมากก็ไม่อยู่ในภพมรณะหรอกอยู่ภพสหชาติหรือพันธุก็ได้มรณะส่วนมากเดินทางข้ามจังหวัดไกลๆอ่ะอย่างกรุงเทพก็ไปขอนแก่นไปเชียงใหม่หรือไปต่างประเทศไปเลยเนี่ยภพนี้นะคะ ภพมรณะแล้วก็ต้องดูในเรื่องของสุขภาพอีกภพนี้หมายถึงอะไรหมายถึงได้มรดกเงินจากมรดกเงินจากประกันส่วนมากก็อยู่ตำแหน่งนี้ถ้าขึ้นไพ่เหรียญนะ ราชาเหรียญเนี่ยบอกเลยคุณจะได้เงินจากมรดกเงินจากธุรกิจกงสีอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเงินประกันเงินสะสมนะคะ มันก็แปลในความหมายดีนะคะไม่ใช่เสียเสมอไปนะเพราะฉะนั้น เราต้องรู้จัก เขาเรียกว่าประยุกต์ ภพและไพ่ก็คือแทนตำแหน่งดวงดาวใช่ไหมคะเพราะถ้าดูโหราศาสตร์ก็คือดวงดาวแต่ถ้าเราดูไพ่เราก็คือเอาภพความหมายภพมาประยุกต์กับไพ่ นะคะมาประยุกต์กับไพ่ส่วนสุภาพเนี่ยแปลว่าอะไร สุภาพก็แปลว่าเดินทางไกลคล้ายๆกับมรณะคือต่างประเทศนะคะแปลว่าการเดินทางแปลว่ามันเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเหมือนนามธรรมด้วยมันคือความดีงาม ความดีงามความเขาเรียกว่าอยู่ใน เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาภพสุภะเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเรื่องของจารีตประเพณีเป็นเรื่องของศีลธรรมคุณงามความดีเป็นเรื่องของ ความเจริญ ความก้าวหน้านะคะในภพสุภะ ภพสุภะยังหมายถึงการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งในเรื่องของงานภพสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายหมายถึงบิดาได้ด้วยหมายถึงพ่อส่วนแม่ให้ดูอยู่ภพพันธุ แต่ถ้าทางโหราศาสตร์มันจะเป็นดวงชายกับดวงหญิงดูสลับกันแต่นั้นเราไม่ได้ดูโหราศาสตร์ถ้าโหราศาสตร์เนี่ยผู้ชายพันธุจะเป็นแม่สุภาพเป็นพ่อ ถ้าผู้หญิง พันธุจะเป็นพ่อสุภาพจะเป็นแม่เนี่ยก็จะกลับกันนั่นพูดถึงทางโหราศาสตร์แต่พอเราทายเรื่องไพ่เราก็ไม่ต้องแยกกับดวงหญิงดวงชายแต่ให้ทายเป็นพันธุหมายถึงเรื่อง ถ้าดูสุขภาพแม่ หรือสุขภาพครอบครัวให้ดูพันธุสุขภาพพ่อให้ดูสุภะ แค่นั้นนะคะเอาแบบประยุกต์นะก็ไม่ถึงขั้นจะต้องเป็นโหราศาสตร์เป๊ะๆเนี่ยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้ใหญ่เมตตาไหมเขาสนับสนุนเขาสปอนเซอร์งานให้เรายัง อุปถัมภ์เราไหม ก็ดูตรงนี้ เดินเรื่องสัญญาเอกสารผ่านไหม นะดูสุภะเดินทางไปต่างประเทศได้ไหมดูสุภะคนรักทางไกลดูสุภะได้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะนั่นก็คือความหมายภพสุภะนะคะ ต่อไปนะคะภพกรรมะกรรมะบางทีก็หมายถึงกรรมเก่าด้วยกรรมเก่าอดีตชาติที่แล้วทำกรรมทำอะไรไว้บางทีคนเราก็บางคนนะเขาก็จะทายแบบ ลึกๆไปโน่นซึ่งอาจารย์ไม่ค่อยทายหรอกนะมันแล้วแต่เทคนิคใครนะแต่ทายก็ได้ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของ ไสยศาสตร์นิดๆหน่อยๆก็ว่ากันไปเนี่ย เขาก็เอาอันนี้มาทายแต่อาจารย์ทายกรรมะในเรื่องของการงานการเรียนการธุรกิจ นะคะการงานเขาเป็นยังไงก้าวหน้าไหมมั่นคงไหม ถ้าเขาอยู่ในวัยเรียนก็ดูภพนี้แหละค่ะ ถ้าเขาเรียนสูงๆก็ต้องดูสุภาด้วยว่าเขาเรียนสูงไหมอะไรประมาณนี้เนี่ยถ้าจบสูงๆส่วนมากภพสุภาก็จะสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าจบธรรมดาก็ภพสหัชชะนะคะ ต่อไปนะคะภพลาภะลาภะส่วนมากจะเป็นลาภลอยที่พูดไปอ่ะลาภลอยหุ้นหวยลอตเตอรี่มีโชคมีลาภต้องดูภพลาภะ ไม่ว่าจะลาภลอยในเรื่องหุ้นหวยหรือลาภลอยในเรื่องของงานอย่างเราบางคนที่เขามาดูดวงกับเราเขาทำอาชีพพวกนายหน้า ได้ค่าคอมมิชชั่น ได้ค่าจากการไป contact งานแล้วได้เงินพิเศษเนี่ยเขาก็ดูภพลาภะไม่ใช่แค่หุ้นหวยลอตเตอรี่อย่างเดียวและลาภะยังแปลว่าอาชีพเสริมจากงานหลักงานหลักคือกรรมะ งานหลักคือกรรมะก็คือที่เขาทำทุกวันทุกวันงานประจำอ่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรือธุรกิจส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ดูกรรมะแต่คนทำธุรกิจส่วนตัวเขาก็สามารถทำงานเสริมทำงานเขาเรียกว่า งานหลักงานรองอ่ะได้ด้วยอันนี้คืองานเสริมอย่างคนที่มีธุรกิจแล้ว อาจจะเอาอาชีพหมอดูเป็นลาภะคืออาชีพเสริม ก็ต้องดูที่ภพนี้นะคะแล้วลาภะยังหมายถึงถ้ามองลึกๆทางโหราศาสตร์ยังหมายถึงจุดเพศสัมพันธ์ด้วย เพราะฉะนั้นมันเลยทายในเรื่องของความรักก็ได้ด้วยนะ ลาภะเนี่ยมันทายเรื่องของความรักก็ได้ ทายเรื่องเพื่อนที่สนิทกันมากๆกว่าสหัชชะอีกก็ได้ นะคะแล้วภพวินาศล่ะหมายถึงอะไรภพวินาศภพวินาศเนี่ยตามทางโหราศาสตร์แล้วเขาจะหมายถึงการ สูญเสียการจบสิ้น การทำอะไรที่ไม่เปิดเผยนะคะแต่ถ้าเราเอามาทายเป็นทาง ไพ่ ก็อาจจะประยุกต์เป็นสิ่งที่ความคิดที่เขาไม่อยากบอกใครก็ได้มันความในใจเขาอ่ะเพราะมันวินาศคือมันเก็บไว้ในใจมันลึกลับอะค่ะมันเป็นภพวินาศมันเป็นความลึกลับหรือ ถ้าเป็นเสียจริงไพ่นี้ ถ้าเป็นดวงดาวนะ จากภพที่เสียหรือดาวที่เสียมาอยู่เนี่ยอาจจะยังติดคุกก็ได้หรือเป็นเรื่องที่แบบถูกบีบมากๆเนี่ยคือเป็นภพที่เสียหายแต่ทีเนี้ย อาจารย์จะไม่ทายอย่างนั้นอาจารย์เอาภพนี้เป็นสรุปนี่คือแต่ละคนเทคนิคไม่เหมือนกันนะ อาจารย์เลยเอา พอตำแหน่งนี้ปุ๊บพอถึงตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งที่12อาจารย์มองเลยถ้าตำแหน่งนี้เรื่องราวต่างๆก็จะสำเร็จ อะไรประมาณนี้แต่บางท่านก็ประยุกต์อย่างอื่นก็ได้ก็เหมือนที่อาจารย์บอก อันนี้เป็นสรุปอันนี้เป็นเรื่องของโชคลาภหรือเป็นเรื่องของสรุปดวงทั้งหมดเขาจะสำเร็จไม่สำเร็จก็เอาตำแหน่งใบที่13มาวางก็ได้นั่นอยู่ที่ตัวเราประยุกต์ นี่ก็คือการวางแบบ12เรือน นะคะแล้วก็ ถ้าแบบนี้มันก็จะมีราศีเนาะ ราศีทุกคนเข้าใจตั้งแต่ราศีเมษถึง ราศีมีนบ้างไหมคะ?